เอ็ม บุษราคัมมีลูกไม่ได้แล้ว ย้อนเล่าคำสั่งเสียหม่ำจ๊กมก หลังหวั่นไม่รอดตอนป่วยหนัก พ่อไม่เคยเป็นแบบนี้ เอ็ม บุษราคัมพร้อมกอล์ฟสามี พาลูกๆน้องนาฬิกาและน้องณเวลา มาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์ โดยย้อนเล่าเหตุการณ์หม่ำจ๊กมกคุณพ่อ สั่งเสียตอนป่วยหนัก คิดว่าตัวเองจะไปไม่รอดว่าพ่อเรียกไปข้างเตียงบอกให้จัดการที่ตรงนี้นะ เงินในบัญชีเขาเป็นอย่างนี้นะ หากเขาไม่อยู่แล้วจริงๆ พ่ออยากให้เผาพ่อที่วัดไร่ขิง บอกเพื่อนพ่อด้วยนะว่าพ่อจะไปอยู่ที่นั่นที่นี่ ให้เอาอัฐิพ่อไว้ที่นี่ที่นี่นะ ก็บอกพ่ออย่าเพิ่งคิดไปไกล รู้สึกเขาขวัญกำลังใจเสีย เขาเจ็บปวดมาก คิดว่าไม่รอดแล้ว ถ้ารักษาไม่หายก็อย่าทรมานเขาเลยรู้สึกได้ว่าเขาพยายามกลั้นน้ำตา ตอนนั้นท้องน้องนาฬิกาห้าเดือน เขามาจับแขนเอ็มถามว่าในท้องชื่ออะไร เอ็มไม่บอกให้พ่อรอฟังเอง อีกสี่เดือนเอง พ่อมาลองฟังเอง พูดไปยังขนลุก แล้วเอ็มก็ร้องไห้ เขาไม่เคยเป็นแบบนี้ เขาเป็นคนที่เจ็บแล้วก็ไม่พูด เครียดแล้วก็ไม่บอกใคร แต่ครั้งนี้คือที่สุดของเขาแล้ว ที่เขาคิดว่าไม่รอดเอ็มเผยว่าเราเศร้ามากเลย ท้องด้วยก็จิตตก ยังคุยกับกอล์ฟว่าลูกจะได้เห็นหน้าตาไหม เราก็หมดขวัญกำลังใจ ทุกอย่างเฟลไปหมด แล้วก็ตกใจ กลัวพ่อไม่ได้เห็นหน้าหลาน จนตอนนี้พ่อดูแลตัวเองดีมาก เขาอยู่โรงพยาบาลหนึ่งเดือน จิตตกมาก เพราะอยู่เฉยไม่เป็น จะลุกไปเข้าห้องน้ำยังไม่ได้เลย เราต้องไปเล่นมุกกับเขาให้ผ่อนคลายทายาทตลกดังเผยตอนท้องเกือบไม่รอด เอ็มเล่าเหตุการณ์ตอนคลอดลูกทั้งสองคนว่า ตอนท้องคนแรกตั้งใจจะคลอดเอง แต่มดลูกไม่เปิด และน้ำเดินไปแล้ว ก็นอนปวดท้องจนสลบไปเกือบ สิบสอง ชั่วโมง แล้วหมอก็ผ่าคลอด พอคลอดคนที่สองก็ผ่าเหมือนกัน คลอดเสร็จผ่านไปหลายชั่วโมง เรายังไม่ได้ออกไปห้องพักฟื้นเลย ระหว่างที่เราตื่นขึ้นมาจากยาสลบคุณหมอพูดว่าไปตามหมอทางเดินปัสสาวะมา แล้วเราก็น็อกไป ตื่นขึ้นมาอีกทีก็ห้องพักฟื้นแล้ว แล้วเรามาดูอีกทีตอนคุณหมอไปคุยกับกอล์ฟ ขณะที่กอล์ฟสามีเผยว่าคนแรกเรารู้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ แต่คนที่สองเราไปส่งลูกเข้าตู้อบแล้ว เดินวนขึ้นลงแล้ว ไม่ออกมาสักที สุดท้ายหมอบอกว่าเอ็มผนังมดลูกบางมาก บางจนหมอไม่เคยเจอแล้วก็บอกว่าต่อไปมีไม่ได้แล้วนะ เสี่ยงทั้งแม่ทั้งลูก เอ็มอธิบายว่ามันมีสามกรณี ถ้ามดลูกแตก ลูกจะขาดอากาศหายใจ พัฒนาการช้า พิการทางสมอง ถัดมาแม่อาจจะทนความเจ็บปวดไม่ไหว อีกกรณีคือทั้งแม่ทั้งลูก พอเราได้ยินหมอพูดเราขนลุกเลย ทุกอย่างมันเป็นความลงตัวที่ลงตัวมาก ถามคุณหมอว่าคลอดวันไหน เขาก็บอกตั้งแต่ ยี่สิบสาม สิงหาเป็นต้นไป เลือกได้เลย แต่พี่สาวเกิด ยี่สิบสอง เราเลยไปถามว่า ยี่สิบสอง ได้ไหม หมอบอกว่าโชคดีที่เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ถ้าช้ากว่านี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไง กอล์ฟเผยว่าผนังมดลูกบางจนมดลูกรับไม่ไหว แต่มีกระเพาะปัสสาวะมาช่วยพยุงไว้ แล้วกระเพาะปัสสาวะมีพังผืดอีก ก็ต้องเรียกคุณหมออีกท่านมาเลาะออกก็เลยนาน เมื่อถามว่ามีลูกไม่ได้แล้ว ยังไม่มีลูกผู้ชาย อยากมีไหม กอล์ฟเผยว่าไม่แล้ว ตอนแรกก็เคยคิดว่าอยากมีลูกผู้ชาย คิดแบบคนจีน คือให้มาใช้นามสกุลเราแค่นั้นเอง เพราะว่าผมเป็นลูกชายคนเดียว แต่มีสองคนนี้ผมแฮปปี้สุดๆแล้ว ไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่มเติม กลัวทำหมันมาก แค่เราโดนบอลเตะอัดยังเจ็บแทบเป็นแทบตาย แต่คิดจะทำ เพราะไม่คิดจะมีลูกเพิ่มอยู่แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ